ผู้ฟัง นี่คือช่อง YouTube ของหนใหญ่ นายปีดีมีวิชา วันนี้จะมาเปิดเผยสูตรลับสูตร อ่านดวงทำนายเลขเด็ดหวยลาวพัฒนาให้ได้รับชมนะครับ ก็ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีแผ่นดวงนะครับ มีแผ่นดวง เพื่อใช้ในการทำนายนะครับ นี่คือแผ่นดวงของวันที่ห้านะครับ วันจันทร์ ที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด ก่อนอื่นเลย มาเท้าความกันนิดหนึ่ง เคยได้ยิน เพลงลาวดวงเดือนไหมครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับดวงดาวเช่นกัน เกี่ยวกับพระจันทร์นั่นเองนะครับ สูตรที่เราจะนำมาใช้มาทำนาย ก็เกี่ยวกับ ดวงจันทร์นะครับ และก็คงเคยได้ยินเรื่อง การขอเงินกับพระจันทร์ใช่ไหมครับ เช่นกันลาวพัฒนา เป็นหวยที่ออกในภาคกลางคืนนะครับ ในภาคกลางคืนดาวประธาน ก็คือดวงจันทร์นั่นเอง ดังนั้นการให้ความสำคัญกับดวงจันทร์ ก็ สามารถนำมาใช้ทำนายตัวเลขได้เช่นกัน ในวันที่ห้าสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ตอนนี้เราเข้าเรื่องนะครับ ว่าจะหา เลขเด็ดเลขดีได้จากพระจันทร์อย่างไงนะครับ ในราศีจักรหรือจักรราศี มีทั้งหมดสิบสองราศีนะครับ แล้วก็มีดาว พระเคราะห์วงในซึ่งเป็นดาวเกษตรเจ้าเรือนประจำอยู่ นะครับ ในวันไหนคืนไหนที่คุณอยาก เล่นหวยลาวพัฒนาก็ขอให้ดูที่ดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์ของวันที่ห้าอยู่ตรงนี้ ก็จะทำมุมตีโกณกับราศีธนู ราศีเมษ ราศีสิงห์นะครับ คุณเพียงแค่ดูดาวพระเคราะห์วงในหรือพระเคราะห์กำเนิดนะครับ ซึ่งเป็นเลขไทยสีเขียวๆอยู่ข้างในนี้ นั่นแหละครับคือเลขเด่น ในราศีสิงห์เกษตรคือ หนึ่งนะครับ ก็ได้เลขเด่นตัวที่หนึ่ง ตีโกนนะครับ นับไปห้าช่องราศี ก็ ตกราศีธนูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เกษตรตัวที่สองคือห้าเป็นเลขเด่น ตีโกนไปที่ราศีเมษนะครับ ได้เกษตรตัวที่สาม คือหนึ่ง คือสามรวมกันเป็นหนึ่ง ห้า สาม เป็นเลขเด่นใช่ไหมครับ ผลลาวพัฒนานะครับวันที่ห้าสิงหาคมเลขที่ออกคือ หก หก หนึ่ง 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 ห้า ศูนย์ นะครับ มีหนึ่ง หนึ่งเข้ามา ถึงสาม สอง สองตัวล่างนะครับ แล้วก็ห้า ใน สองตัวท้ายนะครับ อันนี้ก็ สรุปว่าในหนึ่ง ห้า สาม มาหนึ่งและห้านะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ เลขก็จะออก คล้ายๆกันซ้ำๆกันนะครับ อยู่อย่างนั้น เช่น วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ด ดวงจันทร์อยู่ที่เดิมนะครับ ก็ใช้เลขกลุ่มเดิม หนึ่ง เกษตรตัวที่หนึ่ง ราศีสิงห์ตรีโกณกับราศีธนูเกษตรห้านะครับ ตรีโกณกับราศีเมษ เจ้าเรือนเจ้าบ้านคือเกษตรสามนะครับ ได้เลขเด่นหนึ่ง ห้า สาม ผลที่ออกคือ สาม เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ สอง วันนี้มาเลขห้าตัวเดียวนะครับ อยู่ข้างล่างและก็ อีกตัวก็เป็น ดาวจันทร์นั่นเองอยู่ข้างบนนะครับ มาของวันที่เก้านะครับ ย้ายเรือนย้ายราศีหรือยังเราก็มาดูกันนะครับ ย้ายแล้วนะครับ พระจันทร์สถิตราศีกันนะครับ เกษตรตัวที่หนึ่ง เลขเด่นคือเลขสี่ เกษตรตัวที่สองตรีโกณนะครับ นับไปห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ราศีมังกรนะครับ เจ้าเรือนเจ้าบ้านคือเกษตรเจ็ด แล้วก็ตรีโกณร่วมกับราศีพฤกษ์นะครับ ตรีโกณก็คือเป็นห้าและเป็นเก้านะครับ จากจุดกำเนิดของจันทร์นั่นเอง เป็นห้าเป็นเก้านะครับ เลขเด่นคือ สี่ เจ็ด หก ผลออกนะครับ ห้า ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง มาสี่ ล่างนะครับ ที่คู่ชุด แปด สี่ ก็ถือว่าถูกนะครับ จะเห็นว่าสถิติที่ติดต่อกันมาส่วนมากจะออกข้างล่างใช่ไหมครับ มาดูวันที่ สิบสอง นะครับ พระจันทร์ก็ย้ายเรือนอีกแล้ว มาที่ราศีตุล เกษตรตัวที่หนึ่งนะครับ หก เกษตรตัวที่สองนะครับ ตรีโกณกับราศีกุมได้แปด เป็นเก้ากับราศีมิถุนนะครับ จากจันทร์ เกษตรสี่เลขเด่นหก แปด สี่ เนื่อง เนื่องจากสามวันที่แล้วออกล่างนะครับ มาวันนี้ออกข้างบนครับ มาทั้งคู่ชุด แปด สี่ ที่ สองตัวท้ายนะครับ แปด สี่ ทีนี้ มาดู วันนี้นะครับ วันที่สิบสี่สิงหานะครับ ก็คือวันพุธ วันนี้คุณจะมีโชคมีลาภ จากการขอเงินกับพระจันทร์หรือไม่ก็มาดูกันนะครับ พระจันทร์ในดวงราศีจักรย้ายราศีอีกแล้ว มาที่ราศีพิจิกนะครับ ก็เกษตรตัวแรกนะครับ เด่นมา ที่เลขสาม ตีโกนกับราศีมีนนะครับ จากพิจิกมามีน เกษตรตัวที่สองนะครับ ดูวงในก่อนนะครับ ที่เลขไทยสีเขียวคือเกษตรห้า ตัวที่สามราศีกรกฎนะครับ เป็นเก้าแก่จันทร์ได้เลขสองได้พระจันทร์นั่นเอง เลขเด่นของวันที่สิบสี่ก็จะมีสาม ห้า สอง ก็มาลุ้นกันครับว่า เลขสาม ห้า สอง คราวนี้จะออกบนหรือล่างนะครับ จะมาแค่สองตัว มาตัวเดียวหรือมาทั้งหมดนะครับ มาทั้งหมดก็จับได้เลยครับ สาม ห้า สอง ชุดเดียว แล้วก็เล่นแบบหกคู่โต๊ด หกคู่ตรงนะครับ คุณก็จะได้เงินรางวัลเยอะหน่อย ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ใน หวยลาวพัฒนาค่ำคืนของวันพุธ นี้ ด้วยความปรารถนาดีจาก โหรใหญ่นายปรีดีมีวิชา กดติดตามกันไว้นะครับ ช่องนี้นะครับใน YouTube อยากรู้ แนวทางเลขเด็ดนะครับ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง ก็กดติดตามกันไว้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ